แปด ตัวละครที่คุณจะได้เห็นใน GTA หก สอง ตัวแรกและเป็นตัวเอกที่เราเล่นได้ นั่นคือเจสันดูวอลกับลูเซียคามิโนส เจสันจะเป็นคนที่โตมากับสังคมโจรๆถึงจะเคยไปเป็นทหารก็ยังกลับมาทำงานให้กับแก๊งค้ายา ส่วนลูเซียเป็นคนที่ชีวิตลำบากตั้งแต่ที่เคยอยู่ Liberty City เธอฝันอยากจะมีชีวิตดีๆ มาตลอด ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แคลแฮมตันเพื่อนสายฮาของเจสัน ชอบการดักฟังวิทยุตำรวจน้ำพร้อมกับจิบเบียร์ไปพลางๆ และก็เปิดหน้าเว็บโหมดไร้ตัวตน บูบี้ไอค์เขาคือตำนานของ Vice City จากเด็กแก๊งกลายมาเป็นนักธุรกิจอสังหารายใหญ่ และตอนนี้กำลังเอาดีกับค่ายเพลง Only Raw Records Drequan Priest อดีตโจรที่ฝันอยากจะเป็นศิลปินมานานแล้ว เขาจับมือ partner กับบูบี้ และตอนนี้เขาก็มีคู่แข่งเป็นสองสาวแรปเปอร์ Real Dimes เบย์ลักซ์กับ Roxy สองสาวแรปเปอร์ภายใต้ชื่อ Real Dimes หากินด้วยเพลงแรปสุดแซ่บพร้อมกับการสร้างกระแสในโลกโซเชียล ราอูล บอติสตาโจรปล้นธนาคารมือเก๋าที่คอยหาคนเก่งมาร่วมเสี่ยงตาย แต่ความบ้าบิ่นของเขาทำให้งานเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆ และคนสุดท้ายไบรอันเฮดเดอร์พ่อค้ายามือเก๋าที่ตอนนี้เป็นลูกพี่ของเจสัน เขาให้ที่พักเจสันอยู่ฟรี แลกกับการช่วยเคลียร์ปัญหาในพื้นที่ เรื่องราวในภาคนี้จะเข้มข้นขนาดไหน แต่ละคนจะมีบทบาทยังไง ไว้รอเจอพวกเขาใน Grand Theft Auto หก ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบหก